เหยียบสองเท้าก้าวลงสู่
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีนโยบายให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวง เตรียมความพร้อมเกษตรกร เข้าสู่การผลิตสินค้าเกษตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นฤดูกาลผลิต โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ในการวางแผนการผลิต เข้าถึงปัจจัยการผลิต มีการบริหารจัดการ ที่มีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยง และเชื่อมโยงเครือข่าย
ในส่วนของอำเภอสทิงพระ ได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สภก.หลักระดับอำเภอ ในพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลท่าหิน อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านข้าว สำนักงานเกษตรอำเภอสทิงพระ ได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือ ฟิวเดย์ ในวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามนโยบายรัฐบาล ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สภก.เครือข่าย ในพื้นที่หมู่ที่ สี่ ตำบลท่าหิน อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา โดยมีนายวิทยศักดิ์ จำเริญนุสิทธิ์ นายอำเภอสทิงพระ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อย คน เริ่มเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือปัญหาต่างๆ กับวิทยากรและเจ้าหน้าที่ที่มาให้บริการจากหน่วยงานต่างๆ การจัดงานในครั้งนี้ได้แบ่งสถานีเรียนรู้ออกเป็น สี่ สถานีเรียนรู้ด้วยกัน ได้แก่ สถานีเรียนรู้ที่ หนึ่ง การผสมปุ๋ยใช้เอง โดยวิทยากรประจำสถานีเรียนรู้ ได้แก่เกษตรกรและคณะกรรมการจากสปก.อำเภอสทิงพระ ให้ความรู้เกี่ยวกับการผสมปุ๋ยใช้เอง เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิต มีการแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สถานีเรียนรู้ที่ สอง การใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตร วิทยากรโดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทสยามคูโบต้า โดยมีการให้ความรู้และสาธิตการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตร สถานีเรียนรู้ที่ สาม การป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูข้าว โดยวิทยากรจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลา โดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและกำจัดโรคและแมลงศัตรูข้าว รวมถึงการดูแลพืชอื่นๆ นอกจากนี้ยังร่วมสนับสนุนสารชีวพันธุ์ เช่น เชื้อราไตรโคเดอร์มา สารสกัดสะเดา แก่เกษตรกรที่มาร่วมงานอีกด้วย สถานีเรียนรู้ที่ สี่ ดินและการจัดการดินเพื่อการปลูกพืช โดยวิทยากรจากสถานีพัฒนาที่ดินสงขลา โดยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดิน ตลอดจนการจัดการดินให้เหมาะสมในการปลูกพืช พร้อมทั้งสนับสนุนน้ำหมักชีวภาพให้แก่เกษตรกรที่สนใจอีกด้วย โดยแบ่งเกษตรกรออกเป็นกลุ่มย่อย และรับการถ่ายทอดความรู้ในแต่ละสถานีสลับหมุนเวียนกันในแต่ละฐานจนครบทุกสถานี นอกจากกิจกรรมทั้ง สี่ สถานีแล้ว ยังมีกิจกรรมรอง กิจกรรมเสริมอีกมากมายภายในงาน โดยในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานต่างๆภายในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อาทิเช่น สถานีพัฒนาที่ดินสงขลา ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลา ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปัตตานี สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สงขลา รวมถึงสถานีย่อยอื่นๆ นอกจากนี้ภายในงานยังจัดให้มีการจัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วย
อยู่กลางแจ้งลมแรงแดดร้อนชีวิตเกษตรกรฐานันดร
สวัสดีค่ะดิฉันนางปราณีจอยมณีค่ะ ดีใจค่ะที่หน่วยงานราชการ ให้ความสำคัญต่อการจัดงานในครั้งนี้และเกษตรกรได้นำความรู้และเทคโนโลยีไปปรับใช้ ในการทำการเกษตร ต่อไปได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ จริยาสุวรรณรัตน์ค่ะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบงานสพกระดับอำเภอนะคะ ในการจัดงานครั้งนี้นะคะเนื่องจากว่าสพกที่ตำบลท่าหินเราเป็นสพกของอำเภอสทิงพระนะคะแล้วก็มีพืชหลักก็คือข้าวนะคะซึ่งเป็นพืชพืชหลักของอำเภอสทิงพระ ในการจัดงานก็เลยมีฐานเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวนะคะทั้งในเรื่องของการลดต้นทุนโดยการผสมปุ๋ยใช้เองนะคะเรื่องของการบริหารจัดการดินเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการปลูกพืชนะคะแล้วก็เรื่องของการป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูพืชโดยใช้เน้นเรื่องของการเกษตรผสมผสานโดยเฉพาะเรื่องของการใช้สารชีวพันธุ์นะคะสุดท้ายก็คือการใช้เครื่องจักรกลในการทำการเกษตร
กว่าทองดลบันดาลสิ่งของใช้กินจนชั่วลูกหลานเกษตรอินทรีย์พืชและคนปลอดภัยทั่วกัน ยกระดับสร้างสรรค์มาตรฐานชีวิตคนไทย